อาคารบางหลังเนี่ยคือมันไม่ได้แค่เก่าเนาะแต่ว่ามันเล่าเรื่องได้ด้วยคุณวิวเคยรู้สึกแบบเนี้ยกับที่ไหนบ้างแล้วก็ทำไมมันถึงมันถึงสำคัญ
จริงๆวิวเนี่ยเป็นคนที่ไปที่ต่างๆ เพราะว่ารู้สึกอย่างนี้กับอาคารหลังนั้นๆด้วย อย่างหลังหนึ่งที่วิวยกตัวอย่างได้แล้วไปถ่ายรายการมาด้วยก็คือรายการร้านมีเรื่องเล่า แต่ละร้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่อาหารอร่อย แต่มันมี story ของตัวเองวิวพาทุกคนไปกินคาเฟ่ในโรงพิมพ์เก่าแห่งหนึ่ง อายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปี มันเป็นโรงพิมพ์สมัยรัชกาลที่ ห้า น่าจะเป็นที่ที่พิมพ์หนังสือเรียนกถึงฮฉบับแรกของไทยด้วย อาหารที่เขาขายข้างในเขาก็ล้อกับเรื่องนี้ไปด้วย คือเขาไปหาหนังสือที่เป็นสูตรอาหารสมัยรัชกาลที่ ห้า แล้วก็ทำขนมให้เราชิมด้วยสูตรสมัยนั้น ดังนั้นวิวก็จะรู้สึกแบบนี้ว่าโอ๊ยมันมี story อยากไปจังเลย รู้สึกว่ามันพิเศษ ตึกนั้นๆ อาคารนั้นๆ อสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นจะกลายเป็นของที่มีชิ้นเดียวในโลกที่ต่อให้เป็นคนอื่นก็กลับไปย้อนเวลากลับไปสร้างไม่ได้ และสำหรับใครที่เห็นคุณค่าของสิ่งนี้แล้วเนี่ยนะคะวิวแนะนำเลยค่ะว่าหลักสูตร ReDev เนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่ทำให้เราได้เห็นคุณค่าของสถาปัตยกรรมที่เราจะนำไปพัฒนาต่อจริงๆค่ะ เพราะว่าวิวแอบเห็นวิทยากรแต่ละท่านแล้วบอกเลยว่าโอ้โหความรู้แน่นแน่ๆนะคะ
หากคุณเป็นคนที่มีอาคารเก่า พื้นที่ว่างเปล่า หรือที่ดินแปลงเล็กแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ReDev by NextReal คือหลักสูตรที่จะพาคุณไป Reuse and Redevelop ทรัพย์เดิมให้กลายเป็นธุรกิจใหม่ด้วยแนวคิด Adaptive Redevelopment ที่สามารถลดต้นทุนสร้างผลตอบแทน และสร้างโอกาสใหม่บนพื้นที่เดิม แล้วถ้าใครสนใจหลักสูตรรายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์แล้วพบกันครับ